สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในสวนยางนะคะ อยู่ท่ามกลางต้นมังเรหรือเรียกกันว่าต้นโคลงเคลงนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ มีเต็มไปหมดเลยค่ะ อยู่รอบตัวเลยนะคะ โคลงเคลงนี้จะเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในสวนยางที่จะพบได้บ่อยมาก คนทำสวนยางในสุราษฎร์ธานีเราเนี่ย ถ้าเข้าสวนเนี่ยมักจะเจอต้นนี้ก่อนเลยค่ะ ต้นโคลงเคลงนี่แหละค่ะ เขาเรียกกันว่ามังเรนะคะ แถวนี้เขาจะบอกว่า ต้นมังเรเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นขนๆนะคะ ที่ใบอ่ะมีความระคายนิดนึงนะ เวลาเราโดนอย่างเงี้ยค่ะ นี่ด้านนี้นะคะ เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ มีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ ตอนเราเป็นเด็กๆนี่จะเห็นว่าคนเฒ่าคนแก่นิยมเอามาทำเป็นยาสมุนไพรนะคะ อย่างดอกอย่างนี้ค่ะ สวยๆอย่างนี้นะคะ เขาจะมาทำเป็นยาริดสีดวงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใบนี้นะคะ นอกจากนำมารับประทานสดๆ กินเป็นผักแก้มน้ำพริกแล้วก็ยังมาต้มกับน้ำต้มให้เดือดๆนะคะ แล้วก็เอามากลั้วคอหรือว่าเอามา ล้างแผลนะคะ แผลมีฝีมีหนองอย่างเงี้ย เขาจะใช้นี้แทนยาล้างแผลค่ะ สมัยก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเห็นบ่อยก็คือเขาจะเอาใบเนี่ยมารูดปลาไหล เวลาจะแกงปลาไหลนะคะ เพราะใบมันมีความระคายค่ะ เนี่ยค่ะ จับไปก็เป็นระคายอย่างนี้ เขาจะรูดปลาไหล เขาบอกมันรูดดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ไอ้ส่วนที่เป็นรากนะคะ เขาจะนิยมนำมาต้มนะคะ นี่ค่ะ ดูรากนะ เขานิยมนำมาต้ม แล้วก็เป็น เขาบอกว่าเป็นยาบำรุงธาตุ หรือว่าแก้ร้อนในกระหายน้ำ ค่ะ เอามาดื่มนะคะ รับประทานกัน ยิ่งช่วงหน้าร้อนๆอย่างนี้นะคะ เอามาต้ม ผสมน้ำตาลเล็กน้อยนะ กินเป็นน้ำหวานได้เลยค่ะ ดอกมันนี่นะคะ นอกจากสวยงามแล้วมันยังรับประทานได้ด้วยค่ะ เป็นผักก็ได้นะคะ เป็นยาก็ได้ค่ะ เราถ่ายช่วงบ่ายไปนิดนึงแล้วนะคะ มันก็เลยหุบไปเกือบหมดแล้วดอกอ่ะ นี่ค่ะ มันจะไม่บานให้เห็นเลยนะคะ มันจะหุบ แล้วก็จะให้ดูผลนะคะ ผลหรือว่าลูกสุกของมันนี้เขาจะ รับประทานแล้วก็มันจะคล้ายๆลูกหว้านะคะ มันจะหวานๆขวาดๆหน่อยนะคะ บางคนก็เด็กรุ่นใหม่พอเห็นปุ๊บเก็บกินนี้ก็จะเรียกว่าบลูเบอร์รี่ค่ะ เรียกแบบเด็กรุ่นใหม่เลยนะคะ เขาบอกบลูเบอร์รี่ป่าค่ะ เข้าป่าเข้าสวนนี่เด็กๆเด็ดกินกันเลยนะคะ เนี่ย ลูกลักษณะอย่างนี้ค่ะ มันเป็นสมุนไพรที่รับประทาน ได้หาได้ง่าย แล้วก็ เป็นยาเป็นสมุนไพรเป็นผลไม้มันเป็นได้สารพัดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราเด็ดมานะคะ ลูกสุกๆ อย่างนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ อย่างนี้ดูข้างในนะ มันคล้ายๆกันเลยนะคะ กับลูกหว้านะ สีมันออกม่วงๆนะคะ นี่ค่ะ มีเมล็ดอยู่ข้างในค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงดีนะ แล้วฝาดฝาดติดลิ้นสีม่วงๆเหมือนยาป้ายลิ้นนะคะ นี่รับประทานอร่อยนะคะ เอาไปปั่นเป็นน้ำปั่นก็ได้ค่ะ นี่เมล็ดที่สุกนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดที่สุก แล้วก็ไอ้ต้นมังเรนี่นะคะ โคลงเคลงเนี่ย เขาเอาไปปลูกประดับบ้านกันก็เยอะนะคะ เห็น เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ทนแดด ทนฝน ทนแล้งอะไรได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดแต่งพุ่มสวยนะคะ นี่ค่ะ มันงอกนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งสวนเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเดินในสวนนะคะ เด็ดกินไปด้วย ทำงานไปด้วยนี่สบายใจเลยค่ะ แล้วก็เวลาเรากลับบ้านนี่ค่ะ ยอดอ่อนนี่ค่ะ เด็ดไปลวก เด็ดไปกินสดได้เลยนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงเรานะคะ ถ้ามีอาการเป็นฤดูขาวหรือว่าตกขาวเนี่ย เราเอารากมันมาต้มหรือว่าเอาใบมันไปลวกกินก็ดีนะคะ คนที่คลอดลูกใหม่ๆอย่างเงี้ยก็รับประทานดีนะ เขาบอกว่า หลังคลอด เนี่ยเรารับประทานไปเลยค่ะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากจริงๆ แต่เราเห็นอยู่ในสวนยางแล้วมันรกนะคะ บางคนก็บอกว่ารำคาญเดินมาเนี่ยมีแต่ ระคายผิวโดนขนมังเรโดนผิวนะคะ แต่ประโยชน์ของมันนี่มหาศาลเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เวลามันเป็นดอกพร้อมๆกันอย่างเงี้ย ดอกสีสวยๆมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ค่ะ เสียดายเรามาบ่ายไปนิดนึง เราไม่เห็นความสวยงามของดอกมันนะคะ นี่ค่ะ นี่บางท่านไม่ทราบนะคะว่ากินได้นะคะ อร่อยค่ะ ลองชิมกันเลยนะคะ พอปั่นปุ๊บน้ำเป็นสีม่วงเลยค่ะ ค่ะ ต้นมังเรหรือว่าโคลงเคลงนั่นเองค่ะ